สวัสดีครับ ผมจำเริญสละชีพนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับ อีกเร็วๆนี้นะไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะ ก็จะถึงวันปีใหม่ไทยแล้วนะครับ ผมในนามของตัวแทนนะก็ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี นะปีเสือที่ผ่านมาเนี่ยกำลังจะผ่านไป และปีกระต่ายกำลังจะเข้ามาเนี่ย ปีเสือเนี่ยทำความ บอบช้ำให้กับประเทศไทยมากมายมหาศาล ทุกๆเรื่องนะเขาเรียกว่าเสือเนี่ยกัดคนไทยจนบอบช้ำเลย แต่ปี 66 เนี่ยเป็นปีกระต่ายก็คือปีเถาะ ซึ่งเป็นปีที่สัตว์อ่อนโยนสวยงาม ผมคิดว่า ปีเถาะซึ่งเป็นปีกระต่ายเนี่ย จะทำความสุขสมหวังความเจริญให้กับคนไทย เพราะฉะนั้น ในปีเถาะซึ่งเป็นปีกระต่าย ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดลพบุรี ดวงวิญญาณ สมเด็จพระนารายณ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทย จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี ประชาชนทั่วประเทศ จงมีแต่ความสุข ความเจริญ สมหวังในสิ่งที่ต้องการ แล้วก็ปลอดโรคปลอดภัย แล้วก็สิ่งที่สำคัญสำหรับคนไทย ตอนนี้ก็คือองค์พา ซึ่งทรงพระประชวรอยู่ ผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลาย เทวดาฟ้าดิน ขอให้ท่านให้พรกับคนไทย และขอของขวัญให้กับคนไทย ก็คือขอให้ พระประชวรขององค์พา จงหาย และกลับมาเป็นที่รัก ใคร่ของพี่น้องประชาชนไปตราบนานเท่านานนะครับ ขอบคุณมากครับ
ดีครับ พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีกับผม นายสมชัยอินทุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ กับผม ขออวยพร ให้พี่น้องประชาชน พ่อค้า ข้าราชการและลูกจ้าง ทุกท่านทุกครอบครัว จงมีความสุข มีความเจริญ คิดอะไรให้สมความปรารถนา และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดลพบุรี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เจ้าพ่อวการหลวงปู่แสง จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ทุกท่านจงมีความสุขตลอดปี 2566 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุสรณ์ อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 นี้ ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีและตลอดไปครับ
สวัสดีปีใหม่ 2566 ครับ ผมนายสันทนะบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี จงมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยตลอดปี 2566 และตลอดไปครับ ขอกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีและพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองลพบุรีทุกท่านครับกับผมสุรโชติโชคชัยประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2566 ที่เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งกับผมขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองลพบุรีทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวเทศบาลเมืองลพบุรีที่เคารพรักทุกท่านกับผมนายนิทัศน์ต้นจันทร์ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี เรื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ 2566 ที่จะมาถึงกับผมขออวยพรให้พี่น้องประชาชนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีความสุขตลอดปีและตลอดไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยอวยพรให้ท่านประสบกับความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมรับพรจากเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีขณะที่นายกด้งนำข้าวสารปฏิทินมามอบให้กับประชาชน ท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นสบายค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ที่บริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีจัดทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยก่อนเริ่มพิธีตักบาตร นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งประกอบด้วยนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสุรโชติโชคชัย ประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี นายสมชัยเตือนวชาติ เลขานุการ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เดินแจกคูปองโดยรอบบริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทย ให้กับประชาชน เพื่อรับข้าวสารและปฏิทิน จากนั้นนายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เดินทางมาเป็นประธานในการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรี ตำรวจ ทหาร ประชาชน นำข้าวสารอาหารแห้ง มารอใส่บาตรเป็นจำนวนมาก โดยมีพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยนายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล จากนั้นพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ให้ศีลและให้พรปีใหม่ใจความว่า ให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ รอบคอบ ไม่ประมาท และในศักราชใหม่นี้ถือเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โดยนำเอาประสบการณ์ในปีที่ผ่านมา มาเป็นบทเรียนในการปรับวิถีชีวิต เพื่อที่จะได้ดำรงตนอยู่ด้วยความมีสติ รอบคอบ ไม่ประมาท ตั้งมั่นในความสามัคคี ปรองดอง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเองและประเทศชาติโดยรวม ขอให้ทุกคนประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคลสัมฤทธิ์ผลในสิ่งพึงปรารถนาทุกประการ จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยมีพระสงฆ์จากวัดต่างๆจำนวนกว่า 90 รูป ออกรับบิณฑบาตจากประชาชนที่รอใส่บาตรกันอย่างเนืองแน่น โดยรอบบริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทย โดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีได้นั่งรถยนต์เพื่อประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับประชาชนที่มาทำบุญในครั้งนี้ไปรอบวงเวียนศรีสุริโยไทย และโอกาสนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้นำข้าวสารบรรจุถุงถุงละ 5 กิโลกรัมมามอบให้กับประชาชนเพื่อเป็นของขวัญวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และยังสามารถช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนอีกด้วย ซึ่งนอกจากนี้ยังมีปฏิทินตั้งโต๊ะของเทศบาลเมืองลพบุรีมามอบให้กับประชาชนอีกด้วย ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำบุญตักบาตรวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2566 เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามตามวิถีไทย การทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันปีใหม่ของเทศบาลเมืองลพบุรีกำหนดจัดขึ้น 2 วันคือ วันที่ 31 ธันวาคม 2565 ณ บริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทยแห่งนี้ และในวันที่ 1 มกราคม 2566 ณ เทวสถานปรางแขก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ